สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่าน รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ ดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาคร กลับมาพบเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง วันประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็มานั่งคุยกัน เรามีอะไรเรามานั่งคุยกัน วันนี้ก็คงเป็นเรื่องปัญหาปวดเศียรของเซียนใหญ่ วันนี้ผมก็บอกเพื่อนๆว่าเออเวลาผมแชร์อะไร ให้เพื่อนๆน่ะ ดูนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรหรอกนะ ดูดูแล้วก็จด จดคำถามเอาไว้ คือบางทีมัน มันสงสัยอะไรนะ ก็ถามได้ คือ มันความรู้อาจจะเหมือนกัน หรือมันอาจจะขัดแย้งกันคนละขั้ว แต่ผมก็จะมีคำอธิบาย นะ เราก็ไม่ได้ไปไอ้นี่เขาเพียงแต่เราเราต้องรู้ว่าเขารู้อะไร เขาอธิบายถูกหรือผิด เดี๋ยวเราก็มานั่ง มานั่งคุยกันนะ คุยกันสนุกสนุกนี่แหละ มีเรื่องคุยทุกวันนะ เรา เรารักพระเครื่องเหมือนกัน เราจะได้สะสมมาในแนวทางที่มันถูกต้องนะ ไม่งั้นเราเราหลงทาง หลงทางจากคนที่ให้ความรู้ จากคนที่เป็นกรรมการตัดสิน จากคนที่เขียนตำราอะไรแบบนี้ เดี๋ยวก็รู้นะ เชื่อเหอะ เดี๋ยวฟังผมไปมากๆ เดี๋ยวก็จะเข้าใจว่าเออผมพูดอะไรนะ ผมกำลังสอนวิธีคิด นะ ไม่ทราบว่าได้ฟังกันไหมนะ วันนี้ผมได้แชร์ไปนะ จะพยายามแชร์ความรู้ของ ผู้รู้ออกไป ว่า เขารู้อะไรนะ เราจะได้มี ข้อมูลในการคุยกัน ไม่งั้นเนี่ยบางทีผมพูดอะไรไปแล้วเพื่อนไม่เข้าใจอ่ะเฮ้ยสมชายพูดอะไรวะ อะไรแบบนี้ แต่เวลาถ้าเราได้ฟังผู้รู้พูดแล้วเนี่ย เออเรารับฟังมาแล้วมันคืออะไร พอมีคำถามเราก็จดจดไว้ หรือไม่มีคำถามอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวผมพูดพูดถึงตอนไหนแล้วเดี๋ยว มันก็จะสนับสนุนกันไปเอง มันก็จะไปเป็นทางทางกันไปนะแต่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเราเหมือนกับเราไม่ได้ทำการบ้านมา เราก็ย่อมไม่รู้ว่าเขารู้อะไร คนที่ตัดสินพระแท้เพชรให้เราเขารู้อะไร เขารู้ถูกต้องไหม เขาใช้ความรู้ถูกต้องไหม เขาอธิบายถูกต้องไหม และเขาตัดสิน พระเราอะถูกต้องไหม คือถ้าความรู้มันไม่ถูกต้องหรือว่ามันพร่องมันขาดหายอะไรแบบเนี้ย แน่นอนความบริบูรณ์ของความเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการมันหายไปด้วย นะ หายตรงไหนอะไรหาย อย่างเงี้ยบางทีเพื่อนฟังแล้วเพื่อนอาจจะไม่เข้าใจไงฟังเขาพูดไปก็เออก็เออก็แล้วไงอ่ะเขาก็มาสอนเขาก็มาบอกถูก จริงๆแล้วมัน มันอาจจะหาย สาระอันเป็นสำคัญของเรื่องมันหายนะวันนี้ถ้าเราฟังดีๆแล้วเนี่ย มีเซียนใหญ่ท่านคร่ำหวอดอยู่ในวงการนะเป็นที่ยอมรับ เดี๋ยวนี้เขาไม่พูดเรื่องนี้แล้วนะมาตรฐาน ผมมาเล่นพระมาตรฐานเล่นพระมาตรฐานสากล กลุ่มผมสากลยอมรับสากลนิยมนิยมสากลรับรอง ไม่พูดแล้วเงียบ มันหามาตรฐานไม่เจออันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งนะ คำพูดเหล่านี้มันหายไป ประเด็นที่สองก็คือ หลวงวิจารณ์หายไป หลวงวิจารณ์หายไปแล้วนะเออถ้าเราดูสองเม้น มันหายไปแล้ว หลวงวิจารณ์หายไปแล้ว ผมเคยพูดไว้อยู่แล้วว่าหลวงวิจารณ์ไม่มีนะไม่มีตัวตน เขาคงคิดได้ผมเคยพูดเรื่องเรื่องมาตรฐานว่ามาตรฐานมันไม่มีถ้ามันมีคือเนื้อพิมพ์ความเก่าที่ถูกกำหนดไว้เป็นมาตรฐานน่ะมันไม่มีมาตรฐาน มันใช้วัดค่าอะไรไม่ได้มันไม่มีหน่วยวัดค่ามาตรฐาน ไม่พูดแล้วจบ สองเรื่องแล้วนะอันนี้คือสองเรื่องและผมเคยบอกว่า คนที่เป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการน่ะ คุณจะต้องอธิบายเรื่องแม่พิมพ์ อ่ะก็ช่วงหลังนี้เริ่มมีแม่พิมพ์ปรากฏตัวออกมาแล้วนะ เริ่มมาบอกอธิบายเรื่องแม่พงแม่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ย เก่งจัดก็เอาแม่พิมพ์มาแสดงเอามา กดกันให้ดู <laughs> ไม่ถูกนะ เดี๋ยวไว้ไว้วันหลังเดี๋ยวจะอธิบายตรงส่วนนั้นให้ดูนะ วันนี้เราพูดแค่สองประเด็นอย่างหลักๆนี้ก่อน ปวดหัว คือจริงๆแล้วเนี่ย คือแม่พิมพ์อ่ะผมบอกแล้วว่ามันสำคัญและคนที่จะเป็นผู้รู้ชำนาญการในอนาคตเนี่ย จะต้อง มีความรู้เรื่องแม่พิมพ์เพื่ออะไร เพื่อ เพื่อจะได้มีข้อ ข้อเท็จจริงแล้วก็ความรู้ที่ถูกต้องในการที่เราจะดูพระองค์ตรงหน้าให้แท้หรือเท็จได้ นะ ก็มีการอธิบายเรื่องแม่พิมพ์แกะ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  คือแกะแกะแกะ นะ คือใครจะพูดยังไงก็ได้นะผมก็ยังไม่เฉลยว่าอ้าวมันเป็นยังไงคือแม่พิมพ์อ่ะใครจะพูดก็ได้ว่ามันแกะ หรือมันยังไงนะ เพราะมันยังไม่มีคำตอบยังไม่มีการการเฉลย แกะจากหินมั่งแกะจากไม้มั่งแกะจาก หินว่านสบู่หินสบู่เลือดหิน หินแม่น้ำ หลายๆอย่างนะ อันนี้คือเรื่องที่เราเคยเรียนรู้มาที่เขาเคยพูดพูดกันนะ แต่ว่าอันนั้นเขาใช้คำว่าคาดว่า คาดว่าแกะจากไม้คาดว่าแกะจาก หิน สบู่คาดว่าแกะจากหินแม่น้ำ แต่วันนี้เขาไม่พูดเลย เขาไม่พูดเลยว่าคาดว่าแกะจากอะไรไง ลองฟังดีๆ ไม่ได้ไม่ไม่เออผมคาดว่าแกะจากไม้ผมเชื่อว่าแกะจากหินสบู่ ผม คิดว่าแกะจาก หินแม่น้ำไม่พูดแหละ เพราะอะไร <laughs> เขาไม่เห็นแม่พิมพ์ นะ ไม่รู้ว่าแม่พิมพ์มันทำมาจากวัสดุอะไรกันแน่ ข้ามข้ามข้าม แต่เขาพยายามจะพูดเรื่องแกะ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  ทำไม่เป็นไรนะ เราพยายามพูดอยู่ ย้ำว่าแกะแกะเรื่องแม่พิมพ์แกะมาเส้นซุ้มมันโยเส้นซุ้มมันติด ขอบบังคับพิมพ์เป็นบังคับพิมพ์ทำไม พิมพ์ คืออะไรนะ บังคับพิมพ์ยังไงเป็นบังคับมันทำไม นะผมยังไม่เข้าใจไง ก็ ก็ว่ากันไปเพราะมันมีรอยกรอบมีรอยเส้นตรงนั้นอ่ะที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเส้นวาสนา แกะมาตรงนั้นพอดีย้อยเข้ามาย้อยเข้ามา อันนั้นเขาพูดถึงเรื่องแม่พิมพ์ของการ วิธีแกะสลักแม่พิมพ์ แต่ความหมายที่ผมบอกเรื่องแม่พิมพ์นี่มันคนละเรื่องกันนะ นะคนละเรื่องกันเดี๋ยว เว้นวรรคไว้ก่อน นี้อีกอีกเรื่องหนึ่งที่เขาไม่พูด แต่ย้อนฟังดีๆนะสิ่งหนึ่งที่เขาไม่พูดก็คือ เนื้อก่อนพิมพ์มีลักษณะยังไง เออไม่พูด เขาไม่รู้จะออกทางไหนไง เขาไม่พูด เดี๋ยวกลับไปฟังย้อนใหม่ดูเขาไม่พูดทำไมไม่พูด เขาไม่เห็นแม่พิมพ์ เขาไม่รู้แม่พิมพ์มันเป็นยังไงบ้าง พูดไปแล้วเดี๋ยวเจออย่างที่ผมบอกอะเจอคำถามเรื่องรูปูนปลายเข็มมันมาจากไหน ผมอธิบายยาว มันปั้นกดหรือเทหยอด ไม่รู้ทำไมไม่รู้อ่ะมันง่ายจะตายนะสมชาย ไม่รู้ไง เหยียบเรือสองแคมอยู่ แล้วไม่ไม่อ้างถึงแม่พิมพ์นะ เพราะว่าไม่เคยเห็น ก็อ้างว่าแกะแกะแกะมันต้องแกะสักอย่างนึงมันไม่แกะจากไม้มันต้องแกะจากอะไรสักอย่างนึงแหละวะ มันต้องแกะนะแกะ มัดใจมัดใจอาจจะผิดก็ได้นะ <laughs> นี่แหละคือคือสิ่งที่มองข้ามที่เขาข้าม นะ ข้ามแม่พิมพ์ข้าม มาตรฐาน ข้ามกระบวนการผลิต ข้ามแต่ก็ ข้ามหมดเลยและส่วนนั้นก็หลังจากนั้นก็คือใช้คำอธิบายของ เนื้อพิมพ์ความเก่า อธิบายถูกไหมถูก ถูกหมดแหละนะเอาพระอะไรมาให้แท้ก็อธิบายได้ถูก สิ่งที่สิ่งที่มันข้ามความรู้มันหายเห็นไหมผมบอกแล้วว่าความรู้มันหาย เรื่องแม่พิมพ์ ความจริงแม่พิมพ์มันแกะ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 จากอะไรก็แล้วแต่มันไม่สำคัญหรอกไม่สำคัญเท่าไหร่ มันสำคัญที่ว่าแม่พิมพ์มันมีลักษณะยังไง ที่ผมเคยบอกเสมอนะ มันขังน้ำได้ไหม มันปั้นกด ถ้ามันมันเทหยอดมันต้องขังน้ำอย่างเดียวนะ ถ้าปั้นกดก็ มีขอบกรอบกระจกก็ได้ไม่มีก็ได้ไอ้มีขอบ รองมันก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กรอบแม่พิมพ์อ่ะ กรอบแม่พิมพ์อ่ะรองรับได้นะ จะเป็นปั้นกดก็ได้เป็นเทหยอดก็ได้มันออกได้สองลูก แต่ว่าถ้า ถ้ามันโล่งๆอ่ะมันไม่ได้ไงเขาก็ไม่ได้อธิบายแต่เขาก็บอกว่ามันมีเส้นบังคับตัดบังคับพิมพ์อะไรพวกนี้ ก็ไม่รู้ว่าบังคับยังไงบังคับพิมพ์ ทีนี้เมื่อมีการกดหลัง คือคือตอนนี้คือเขาไม่ได้อธิบายเขาข้ามเขาไม่อธิบายเรื่องลักษณะของแม่พิมพ์ทำให้ ทำให้ไม่รู้ไง ทำให้ไม่รู้ว่าเนื้อก่อนพิมพ์มันเป็นยังไงเขาก็เลยข้าม เขาไม่เคยเห็น ก็เหมือนกับเราเห็นอะไรสักอย่างแล้วเราก็พยายามจะอธิบายสิ่งที่เราเห็นบนความเชื่อของเราอ่ะ มันก็อธิบายได้เอาแกะแกะเส้นตรงนี้แกะอย่างนี้ตรงนี้แกะอย่างนั้นตรงนั้นแกะอย่างนี้เป็นลักษณะของพิมพ์ตรงแม่พิมพ์นี้อะไรอย่างเงี้ย แม่พิมพ์ที่หนึ่งแม่พิมพ์ที่สองอะไร สำคัญนะแม่พิมพ์ ไม่เห็นนี่ไม่เห็นเรื่องเดียวนะอธิบายไม่ได้ อธิบายเอาพระออกมาไม่ได้ อย่างมี มีวันก่อนผมได้ดูอยู่ พยายามจะสร้างตัวตน ก็เอาเอาแม่พิมพ์นั้นมา ที่อ้างว่าทางใต้นะอ้างว่ามีแม่พิมพ์อยู่เอามากดเอามาไอ้นี่ให้ดู กดลงไปนะคลึงลงไปแล้วก็เอาออกมาเอาออกได้ไหมเออเขาออกได้ เอาออกได้ นี่พอเอาออกมาออกได้เนี่ย เราเราสังเกตอะไรไหมถ้าเนื้อพระที่ผลิตในลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันจะตึงหมดเลย เพราะว่ามันเป็นการบด บดเนื้ออัดแน่นเข้าไปข้างในใช่ไหม แล้วก็เอาออกมาตัดตัดตัด นี่เวลาเอาออกมาตัดตัดเนี่ย ขอบมันจะคมไหม ขอบมันคมนะ เอาแค่ขอบขอบมันก็คม แล้วถ้าสังเกตดูแม่พิมพ์ พระจริงๆพระสมเด็จเนี่ยหนาไม่หนาไม่หนาไม่เยอะนะ ไม่ใช่หนาเยอะ หนาก็ประมาณสัก เท่าไหร่ดีอ่ะผมก็ อธิบายไม่ถูกก็ประมาณประมาณที่เราเห็นนั่นแหละหนาไม่เยอะ ครึ่งนิ้ววะครึ่งครึ่งนิ้วของเราเนี่ยแค่ครึ่งเดียว แค่ครึ่งหนึ่ง โดยประมาณนะ แต่ถ้าเราไปดูเรื่องที่เขาเอามาโชว์วิธีกดแม่พิมพ์นะโอ้หนาเป็นนิ้ว หนาเกินนิ้วอีกมั้ง สองเท่ากว่า ทำไมอ่ะ เอาออกได้ไหมที่ออกได้ แต่ถ้าตื้นกว่านั้นนะเอาออกไม่ได้ ทำไมอ่ะมันงอมันเสียรูปมันปิ้น มันฉีกขาด แล้วถ้าออกมาหนางั้นแล้วทำไงให้มันบาง เออตลกดี ตลกไหม เวลาเราเราดูอะไรแล้วเนี่ยมันเหมือนเล่นเล่นเล่นการ์ตูนอ่ะแสดงปาหี่กัน นะ คนที่รู้จักแม่พิมพ์เขาก็รู้เขาก็ดูออกทำไมก็จะดูไม่ออก นะหนาขนาดนั้น มันจะให้ทำให้บางได้ไง มาสอยตอนไหน อะไรแบบนี้เพราะมันมีการ คึงกดใช่ไหม แล้วพระทุกองค์ต้องหนาเท่ากันไหมต้องหนาเท่ากันนะเพราะว่ามันมีบ่ารับ มันหนาเป็นปุ๊กเลยคุณไปดูดีๆนะถ้าบางมาเนี่ยคุณกดอย่างนั้นไม่ได้หรอกแบน ลากออกมามันก็ยืดหมดแล้วฉีกขาด เวลาเราเวลาเราดูอะไรเราเห็นอะไร เราพิจารณาอะไร ก็เหมือนกันคล้ายๆเราไปจับผิดเขาแต่จริงไม่ใช่หรอก นะเพราะเรารู้อยู่แล้วมันแม่พิมพ์มันไม่ได้เป็นแบบนั้น นะแม่พิมพ์มันไม่ได้มีลักษณะอย่างนั้นกระบวนการผลิตมันไม่ได้เป็นแบบนั้น นะเราก็ต้องอธิบายนะฮะเวลาเราเห็นอะไรผิดปกติแล้วก็หัวเราะ พยายาม พยายามจะอวดกัน นะ อย่าเชื่อผมนะอย่าเชื่อผม เราก็ต้องดูนะฟังฟังอย่างน้อยฟังผมฟังผมได้ มันจะมีเรื่องวิเคราะห์อะไรให้ นะมีก็มีไม่มีก็ไม่มีใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ แต่ใช่คืออะไรผมอาจจะยังไม่ได้บอก แต่ไม่ใช่อ่ะผมบอกว่ามันไม่ใช่นะ กรรมวิธีมันผิด หลายๆเรื่องอย่าไปเชื่อทั้งหมด รับฟังผมได้นะไม่ต้องเชื่อทั้งหมดก็ได้แต่รับฟังได้ เพราะเวลาผมอธิบายอะไรอ่ะผมจะมี เหตุและผลอ้างอิงให้ ถ้าเนื้อมันหนาขนาดนั้นมันเอาออกได้ ออกวิธีนั้นนะออกได้ดูดกันออกมาแต่ถ้ามันบางกว่านั้นมันดูดไหวไหม ลำบากนะ แล้วจริงๆแล้ว สมเด็จอ่ะ ผมเคยบอกแล้วว่า หลังเขาจะไม่คม ถ้าคมเป็นกระดาษอ่ะมันไม่ใช่นะ เราดูข้างหลังเขาเนี่ยหันหลังสมเด็จดูอ่ะ เขาจะไม่ตั้งฉาก ไม่ไม่คมอ่ะ ไม่คมเหมือนสันกระดาษสันปกอันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ละ กระบวนการผลิตมัน มันมันมันคนละแบบกันนะ อย่างที่เมื่อวานที่มีเซียนใหญ่มาบอกว่าใช้ตอกที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมตัดลงไปอย่าง นั้นก็ไม่ใช่ละหลังมันจะคม เราเราฟังอะไรเนี่ยแล้วเราก็เข้าใจนะอ๋อแล้ววันนี้ก็ไม่พูดเรื่องตัดตอกไม่พูดแล้วนะ ไม่รู้ว่าออกมายังไงไม่รู้แม่พิมพ์เป็นยังไงไม่รู้กระบวนการผลิตมันเป็นยังไงขั้นตอนมันเป็นยังไงลักษณะแม่พิมพ์เป็นยังไง เหมือนเดิม เพราะความรู้มันมันมีแค่นั้นไง ความรู้มันมีแค่ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่า เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ก็แค่นั้นเพียงแค่มาอธิบายเสริมว่าแม่พิมพ์มันแกะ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 และแกะแกะ และกระบวนการผลิต ไม่เห็นเนื้อไม่รู้ ตัดตอกไหม พูดไม่ได้เพราะผมบอกแล้วไง กดหลังไหมพูดไม่ได้เพราะผมบอกแล้วไงคุณไม่เห็นแม่พิมพ์แล้วคุณจะไปรู้ได้มันตัดตอก คุณไม่เห็นแม่พิมพ์คุณจะรู้ได้ไงมันกดหลังได้แม่กระดานทั้งสี่พูดไหมไม่พูดแล้วเห็นไหม อะไรมันก็จะต้องเปลี่ยนไปนะ ความรู้มันเปลี่ยนแล้วนี่มันเจอคนที่เขาถามตรงประเด็นจุดอย่างนี้จี้จุด มันก็เราถ้าผมบอกจะบอกเพื่อนๆว่า เราเริ่มมองเห็นไหม ในคำที่ผมบอกในคำที่ผมเตือนในคำที่ผม อธิบายสอนมา มันจะเริ่มเป็นรูปร่างของมัน นะอะไรเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยอะไรที่ผมบอกว่าไม่ใช่ ยึดไม่ได้ คุณไม่เห็น คุณอธิบายไม่ได้ คุณไม่รู้ ความสามารถก็ไม่พอ ก็ก็แค่นี้ ความพร่องเมื่อมันพร่องมันก็ไม่ถูกต้องถ่องแท้ ดังนั้นน่ะ การที่เขาจะเอาการที่ใครก็แล้วแต่จะเอาพระองค์ใดองค์หนึ่งมาอธิบายด้วยความรู้แค่นั้นน่ะ มันไม่พอ กระบวนการผลิตมันหาย พระพระปลอมก็สามารถทำทำแบบนั้นได้ แต่พระปลอมไม่สามารถจะเลียนแบบพระแท้ ได้ ในเรื่องไหน ในเรื่องของกระบวนการการผลิต ในเรื่องของแม่พิมพ์ เพราะพระปลอมไม่รู้จักว่าแม่พิมพ์ดั้งเดิมเป็นยังไง เพราะคนทำพระปลอมไม่รู้จักว่ามาตรฐานเขาทำกันยังไงไว้ ดังนั้นเนี่ย เขาจึงไม่สามารถจะปลอมในสิ่งที่เขาไม่รู้ได้หรือรู้ไม่พอได้เช่นกัน สิ่งที่เขาปลอมได้ทั้งหมดในทุกวันนี้มันก็คือเกิดมาจากความรู้เดิมๆของเซียนเนี่ยแหละ ซึ่ง ก็บอกกับเขาไปอย่างนั้นอธิบายเนื้อพิมพ์ความเก่าเนื้อพิมพ์ความเก่ามันก็ออกมาเต็มบานตะไทย ในอนาคตอัน ใกล้เนี่ย นะผมดูแล้วมันต้องเป็นไปตามที่ผมบอกนะ คือคือไม่ใช่อวดอวดตัวรู้แต่ว่าความรู้นี่มันเป็นความจริงที่เราจะต้องเรียนรู้ให้ได้ นะเรียนรู้ให้เหมือนกัน เราก็เลิกฟังไปเถอะนะ เขาก็พยายามจะอธิบายความไม่รู้ให้มันรู้ได้ยังไง นะมันหาย ความรู้มันหาย ความรู้มันหายมันไม่ถูกต้องถ่องแท้มันก็อธิบายความรู้ที่หายไปตั้งเจ็ดสิบอ่ะ อย่างที่ผมบอกความรู้มันหายไปเจ็ดสิบเลยนะ ไม่ใช่ว่าหายน้อยๆดังนั้นเนี่ยเวลาต่อให้เขาอธิบายเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาจะพยายามเลี่ยงเลี่ยงสิ่งที่ผมบอกอะลักษณะของแม่พิมพ์มันจะบอกกระบวนการผลิต จะบอกเนื้อก่อนพิมพ์ได้ว่าเนื้อก่อนพิมพ์มันเป็นอะไร ถ้าเขาไม่เห็น แม่พิมพ์ปุ๊บเนื้อก่อนพิมพ์ก็พูดไม่ออกพูดไม่ได้การตัดต่อมาก่อนเนี้ยโอ้ยต้องแผ่วเบาอย่างแมวพวนต้องมีอย่างงู้นต้องมีอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่พูดแล้วเงียบ ข้าม กดหลังไหมไม่พูดแล้ว หลังกลับมาไหมเอาไปตาก เงียบ อะไรแบบเนี้ย คนเหล่านี้เขาเขาก็หาความรู้นะ เขาหาความรู้จาก คนที่รู้อ่ะ คือพูดพูดมาเขาก็เอาไปใช้ได้แต่ว่าบางทีการใช้เนี่ยเขาไม่สมบูรณ์ พอถ้าไปโดนเรื่องแม่พิมพ์เฮ้ยแม่พิมพ์เป็นไงวะมาตรฐานเป็นไงวะเออแล้วเนื้อก่อนพิมพ์เป็นไงวะ เดี๋ยวถามซ้ายมันมันย้ายไปขวา ตอบตอบขวามันมาซ้าย คือมันเหยียบเรือสองแคมไง ใช่ไหม ถ้าไปอธิบายเรื่องรูพุนปลายเข็มปฏิกิริยาปูนเดือดแสดงว่าเทหยอด ผสมน้ำมันเข้าไปแสดงว่าปั้นกด ถ้าเอาปั้นกดเป็นรวมกับเทหยอดเป็นพระองค์หนึ่งในองค์เดียวกันอ่ะทูอินวันอ่ะบรรลัย เออเห็นไหมมันตอบไม่ได้ ความรู้พวกเขาไม่ไม่พอ พอไม่พอปุ๊บจะไปยึดเนื้อเป็นหลักได้ไง พอความรู้ไม่พอจะไปยึดพิมพ์เป็นหลักได้ไง เขาไม่รู้จักแม่พิมพ์ แม่พิมพ์มันอาจจะพิมพ์ออกมาเพี้ยนเหมือนขนมครกก็ได้ บิดงอห่อเหี่ยว ก็ได้ และสิ่งต่างๆที่มันปรากฏอยู่ในองค์พระเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นในกระบวนการที่มัน มันควบคุมไม่ได้ก็ดี นะ แล้วเราจะไปกำหนดว่ามันเพี้ยนพิมพ์ผิดพิมพ์รูปทรงมันไม่ได้ ต้องนี่ครับพิมพ์ที่หนึ่งพิมพ์ที่สองพิมพ์ที่สามที่สี่ แม่พิมพ์ใหญ่มีอยู่สี่พิมพ์การ การที่ไม่รู้จักแม่พิมพ์ก็เลยไม่เห็นกระบวนการผลิต อ่ะสมมุติว่า นะ วันนี้ได้ยิน คำว่าหน้าพระ หน้าพระจะเอียง คือคือจะเอียงอ่ะ คือสมมตินี่ตรงใช่ไหมพระจะเอียงเอียงไปนิดหนึ่ง ที่เขาอธิบายอ่ะนะครับ บางทีเนี่ยมันไม่ได้อาจจะมันอาจจะไม่ได้เกิดจาก การผลิตก็ได้หรือมันมันมันเกิดจากการผลิตแต่ในกรณีถ้าสมมุติว่า สมมติเอาเอาสมมติเป็นเนื้อปั้นกดผมอธิบายให้เนื้อปั้นกด พอเรากดไปเนี่ยแล้วมีบางส่วนที่เนื้อมันไม่เข้าไปในส่วนที่เป็นหน้า มันก็จะกลมไม่ได้ นะ ดูอย่างพระรอดเนี่ยบางทีเนี่ยเราเห็นหน้ามีแค่นี้ หรือเห็นเป็นปากฉีกขึ้นไป ตรงข้างล่างข้างคางนี่ไม่มีเลยเหลือหน้าอยู่แค่นี้ ถามว่าแท้ไหม ก็แท้ ดังนั้นเนี่ยการอธิบายว่าจะต้องน่าจะต้องเป็น อย่างนี้นะแล้วก็เอียง เนื้อทางนี้จะสูงกว่าอะไรมันไม่ถูก ผมบอกแล้วต่อให้ไม่มีพิมพ์เลย มันก็ถ้าเขาผลิตมาด้วย ตัวท่านเอง แท้ไหม ก็แท้นะ นี่จะดูยังไงนะมานั่งอธิบายพิมพ์ อธิบายถูกไหมถูก อธิบายเนื้อถูกไหมถูก ความเก่าก็ได้อยู่ แท้ยังไง แล้วเรารู้ไหมพระองค์นั้นแท้หรือเปล่า นะ คำตอบมีไหม อะไรคือมาตรฐานที่ชี้ชัดฟันธงว่าเอ้ยอย่างนี้แท้ เพราะว่าพิมพ์มันเพี้ยนได้ เห็นไหมเนื้อมันก็เพี้ยนได้นะ ความเก่ามันก็พังได้และอะไรเป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่าแท้ ถามว่าถ้าเอาเอาเอาองค์นั้นอะไป ไปซิลิโคนก๊อปปี้มาเหมือนเลยอะ แล้วเราจะแยกออกไหม ทำเนื้อให้ใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าเนื้อมันไม่มีมาตรฐานอยู่แล้ว ทำให้ใกล้เคียงกับองค์ไหนก็ไม่รู้อะ มั่วๆมาพระองค์นั้นจะแท้ไหมแท้ เพราะมันถูกพิมพ์ไง เนื้อมันเนื้อมันจะยังไงก็ได้เอาใกล้เคียงเดี๋ยวก็ผสมผสมไปเดี๋ยวมั่วๆไปเดี๋ยวก็ได้แล้ว แยกไม่ออกหรอกนะ พิมพ์ทรงเนื้อความเก่าแยกพระแท้เท็จออกจากกันไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราฟังความรู้เขาอ่ะ มันชัดเจนไหม เราก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้เขาพูดเรื่องแม่พิมพ์ไหม เขาพูดถึงเรื่องเนื้อก่อนพิมพ์ไหม เขาพูดเรื่องกระบวนการผลิตไหม ตัดตอกยังไง อะไรยังไง เหล่านี้เราต้อง เราต้องอ่านเกมให้ออก
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด